สวัสดีครับผมณัฐพงศ์เกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้นะครับเรามาเที่ยวชมสวนมะม่วงส่งออกครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันบุญยืนจันทาจากจังหวัดลพบุรีค่ะ
พี่บุญยืนนะครับพี่บุญยืนพาเรามาเที่ยวสวนมะม่วงส่งออกนะครับเรามาพบกับเจ้าของสวนเลยแนะนำตัวแล้วก็สถานที่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อศรีจันทร์นุชดาค่ะ
พี่ศรีจันทร์นุชดาเจ้าของสวนมะม่วง
ค่ะ
มะม่วงส่งออกกี่ไร่ครับตรงนี้
อ๋อ15 ไร่ค่ะ
15 ไร่นะครับมีประสบการณ์ทำมากี่ปีแล้ว
ค่ะ 2 ปีค่ะ
2 ปี
ค่ะ
อ๋อรับช่วงต่อ
ใช่ค่ะ
รับช่วงต่อ2 ปีสาเหตุที่ตัดสินใจใช้อินทรีย์เพราะอะไรครับ
อ๋ออยากปลอดภัยกับตัวเองอันดับแรกเลยนะคะ
อยากปลอดภัย
ค่ะ
อยากมีสุขภาพที่ดี
ใช่ค่ะ
หลีกเลี่ยงการใช้เคมี
ค่ะ
ลดละเลิกตอนนี้ขั้นตอนไหนแล้วฮะ
ค่ะ เดี๋ยวนี้เคมีก็ใช้น้อยลงแล้วค่ะ น้อยเกินครึ่งด้วยนะคะ
อ๋อก็คือประหยัดลงเยอะเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ในส่วนของมะม่วงผลที่ได้ใช้ฤดูกาลนี้เป็นอย่างไรบ้าง
จริงๆแล้วปีนี้เนี่ยมะม่วงเนี่ยค่อนข้างที่จะติดยาก เพราะว่า
ฤดูกาลนี้นะครับ
ค่ะ บางพื้นที่นี่เขาไม่ติดกันเลยแต่ที่นี่เนี่ย
ครับ
หลายๆคนก็บอกว่าทำไมมะม่วงที่นี่ยังดกอยู่ ค่ะ ก็ยังว่าเอาขนาดนี้ถือว่าดกเหรอ เพราะว่า เราไม่เห็นสวนอื่นแต่คนอื่นมาเห็นสวนเรา
ครับ
แล้วเขาจะพูดเป็นคำเดียวกันเลยว่ามะม่วงสวนนี้ดกจัง
อ๋อ อ๋อก็คือจริงๆแล้ว
ค่ะ
ถ้าเป็นสวนอื่นฤดูกาลนี้จะได้ผลผลิตน้อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งเราก็คาดการณ์ว่าเราจะได้น้อยแต่พอมาใช้ของเราเรายังได้ผลผลิต นะครับแล้วก็ได้ผลผลิตที่มีขนาดใหญ่น้ำหนักดี
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับใหญ่ถึงขนาดบางรุ่นเนี่ยส่งออกไม่ได้ต้องขายในประเทศไทย
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ก็ยังส่งออกได้นะครับเพราะเราต้องมาคัดในเรื่องของไซส์ขนาดนะครับแล้วก็บอกว่าเห็นคุณสมบัติของมันคั่วเป็นไงฮะ
เพราะเหนียวมากค่ะ
อธิบายได้ว่าฉีดของเราแล้วคั่วเหนียวยังไงบ้าง
โอ้โหเหนียวจนแบบว่าถ้าเราใช้มือดึงนี่เจ็บไปหมดเลยอ่ะ เจ็บนิ้วอ่ะ
เวลาสอยนี่ต้องออกแรงเยอะ
ใช่ค่ะ
นะ โอ้ครับทำให้สุขภาพแข็งแรงขึ้นครับเพราะเกษตรกรต้องมีแรงดึงนะครับมากขึ้นนะฮะโอเค แล้วก็มีอะไรอยากจะฝากบอกพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ยังใช้เคมีอยู่นะครับแล้วก็ปลูกคล้ายๆเรานะครับไม่ว่าจะเป็นมะม่วงนะครับหลายๆชนิดเนี่ยนะครับลองฝากบอกนิดนึงฮะ
ค่ะ ก็อยากจะให้แบบเกษตรกรที่เราทำอาชีพคล้ายๆคือเหมือนกันหมด
นะครับ
ให้ทุกท่านแบบหันมาดูแลตัวเองก่อน โดยการที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ที่แบบปลอดภัยกับตัวเอง
ครับ
เพราะว่าเราอยู่กับมันทุกวันทุกวันเนี่ย ถ้าเราใช้แต่เคมีเนี่ยมันอันตรายมาก ค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบ
นะครับ
สุขภาพแข็งแรงทำเกษตรกรอย่างมีความสุขค่ะ
เป็นคำพูดที่ดีมากเลยครับนะของพี่ออนเราว่าเกษตรกรต้องมีความสุขก่อนเรื่องของสุขภาพต้องมาก่อนเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับลดละเลิกเคมีนะครับก็ตัดสินใจใช้ผลิตภัณฑ์ของเราก็ได้โฟร์ทรีแล้วก็ไบโอนะครับของบริษัทเราก็จะช่วยทำให้มีผลผลิตที่ดีนะครับแล้วก็ปลอดภัยประหยัดอีกต่างหากนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่ออนมากเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันต่อเนื่องครับนะพี่อ้อมใช่ไหมฮะอ๋อต้องขออภัยนะพี่อ้อมแล้วก็พี่บุญยืน <laughs> โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับทั้งพี่บุญยืนแล้วก็พี่อ้อมครับสวัสดีครับ
ค่ะ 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 ค่ะ